ถ้ามันมีมันมันไม่มีหัวอาหารมันก็ไม่จะไม่กินหญ้า มันรออย่างเดียว
อืม รอแต่หัวอาหารเนาะ
เอออย่าอย่าไปอย่าไปทำให้มันเคยตัว
โอ้ อย่าไม่อย่าทำให้มันเคยตัวเนาะ
เออ เห็นไหมไอ้บางที่เราเคยตัดหญ้า เห็นแบกถุงปุ๋ยไหม
ครับผม
พอเห็นแต่ถุงปุ๋ยเราแบกมันเมื่อ
มันรอกินแล้ว
รอแล้ว
เออ ใช่ใช่
ไม่กินหญ้าเลยอย่าไปทำแบบนั้นมัน
อ่า
ขับรถไปดูเลยตลาดนัด
อ๋อ ก่อนที่จะขายก่อนที่ทำอะไรก็ช่างกับวัวเรา ขับรถไปดูก่อน
เออ เออต้องไปดูก่อน
ททำไมคุณตา
อ้าวเราต้องมาเป็นที่เปรียบมันมันราคาตัว
สืบราคาก่อน
ซื้อราคาก่อน มันตัวเท่าของเราเขาว่าเท่านั้นเท่านั้นเราก็ต้องมาดูของเรา แต่เราต้องให้กำไรเขา
อืม สวัสดีครับคุณตา
ครับสวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
อ๋อนี่หลักบอเขาเรียกหมู่บ้านหลวงต้ม
ตำบล
ตำบลนอกเมือง
อำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
คุณตาชื่ออะไรครับ
ชื่อสวน
ชื่อสวนเนาะ
อืม
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับ
ไม่ต้องไม่ที่ผมเลี้ยงมาตั้งแต่ ลูกผม ทุกวันมันอายุสี่ห้าสิบแล้วเนาะตั้งแต่ลูกออกโรงเรียนมาผมก็เลี้ยงเลย
เลี้ยงมาตลอดเลย
เลี้ยงตลอด
ภูมิใจไหมคุณตา
โอ้ภูมิใจมากคือว่าผมปล่อยไม่ได้พวกนี้ผมมันเป็นงานอดิเรกผมผมได้เดินออกกำลังกาย มันสบายเลี้ยงวัวมีความสุข
อืม เลี้ยงวัวมีความสุข
<laughs> ใช่ถ้าเราไม่ได้เลี้ยงวัวมันเหงา
อ๋อ
เชื่อผมเลย
ความความสุขของคุณตากับการเลี้ยงวัวมีอะไรบ้างครับ
ใช่ อ๋อคือว่า เราไม่ต้องไปคิดอะไรมากเราเพลิดเพลินดูเลี้ยงวัวเดินดูวัวมันกินหญ้าไปมีความสุขในตัว
ครับผม
ไม่มีความทุกข์
อ
เมื่อเอาคืวามทุกข์ไม่หายไปความสุขอยู่ในตัวเราในใจเรา
ม ครับผม
เดินเลี้ยงวัวเดินให้วัวมันกินหญ้าเออ
อ๋อ
นั่นคือความคือความสุขของเรา
ครับผม
อืม
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ ตอนนี้คุณตามีวัวไทยบ้าน
อืม
มีวัวบรามัน
เออ
มีวัวชาเล่
อืม
ตัวไหนเลี้ยงง่ายที่สุดครับคุณตา
พูดถึงเลี้ยงง่ายนะ พวกเนี้ย พวกไอ้
วัวไทยบ้าน
วัวไทยบ้านเลี้ยงง่าย
ทำไมถึงว่างั้นคุณตา
คือว่ามันมันกินเดี๋ยวมันก็อีกเดี๋ยวก็อีกพวกนั้นกินเยอะ
อ๋อ อ๋อ
พวกตัวใหญ่กินเยอะ
กินเยอะ
กินสองเท่าสามเท่ากับตัวหนึ่งนะเออมันกินเยอะหญ้าโอ้ย
อ๋อ
ที่เราเคยผูก ผูกวัวไอ้ที่เอาพวกนี้ไปผูกได้สองวันพวกนั้นเอาเอาไปผูกวันเดียวหมด
อ๋อ
มันกินเยอะ
ครับผม
<laughs> เพราะมันตัวใหญ่
ตัวใหญ่เนาะชัดเจนเลยว่าถ้าเป็นวัวไทยบ้านกินน้อยแต่อ้วน
อืม กินน้อยแต่อ้วน
เพราะตัวมันเล็ก
อืมตัวมันเล็ก
อืม แล้วชาโลเล่ล่ะคุณตาเลี้ยงมาเจอปัญหาอะไรบ้างไหมครับตัวนี้
โอ้ไม่มีปัญหาตัวนี้
เลี้ยงง่ายเหมือนกัน
แต่ก่อนเลี้ยงง่ายอยู่เลี้ยงง่าย แต่ตอนเขาให้ราคาดีนะทุกแต่ทุกวันรวมถูกไม่รู้ราคาผมไม่รู้ราคา
อ๋อ เคยมีคนมาขอซื้อเลยใช่ไหมครับ
ไม่มี
เท่าไหร่ครับคุณตาตอนนั้น
ตอนนั้นผม เฮ้ย พูดถึงตอนแพงนี้มันก็สองหมื่นกว่าแล้วเกือบสามหมื่น
อ๋อเกือบสามหมื่น
เออ
แล้วตอนนี้ครับคุณตา
ตอนนี้ตอนนี้หมื่นกว่าบาทมั้ง
หมื่นกว่าบาทมั้ง
เออแต่ผมต้องต้อง ก่อนที่ผมจะทำอะไรผมต้องไป อันนี้เปิดเผยหน่อย
อ่า
ขับรถไปดูเลยตลาดนัด
อ๋อ ก่อนที่จะขายก่อนที่ทำอะไรก็ช่างกับวัวเรา
เอ
ขับรถไปดูก่อน
อ เออต้องไปดูก่อนนั่น
ทำไมคุณตา
อ้าวเราต้องมาไปเปรียบเทียบดูว่าเราไปไปถามว่าไอ้ตัวนั้นราคาเท่าไหร่ครับนะเราต้องว่าไอ้ตัวนั้นมันราคาเท่า
อ๋อ สืบราคาก่อน
ซื้อราคาก่อนมันตัวเท่าของเราเขาว่าเท่านั้นเท่านั้นเราก็ต้องมาดูของเราแต่เราต้องให้กำไรเขา
อื ม เออ คุณตาพูดดีมากๆเลย
เออต้องให้กำไรเขาไม่ใช่ว่าเราจะเอาเป๊ะเหมือนเขา
ไม่ได้
สมพูดถึงเขาเอาเอาสามเอาเอาเอาสองหมื่น
สองหมื่นห้า
สองหมื่น สองหมื่นห้า
อ่า
เอาเราให้เขาไปเอาเอาเราเอาแค่สองหมื่น
ครับผมอืม
อืม แต่เราต้องตีตีราคาเผื่อไว้ก่อนสองหมื่นสาม
ครับผม สองหมื่นสาม
เออสองหมื่นสามลดหน่อยไปตาเออเอาโอเคลดหน่อยก็ไม่เป็นไรเนี่ยให้ให้กำไรเขาน้อย
อืม อ่าคุณตาเยี่ยมเลย
เออ เออ
ใจเขาใจเราจริงๆเนาะ
ใจเขาใจเราอย่าไปเอาแต่อย่างเดียวคนมันบอกว่าบัวแพงบัวแพงเออแพงกูจะเอาอย่างเดียวแพงไอ้ที่ตลาดนัดเขาถูกจนก็ขนไปขายขายไม่ออกใช่ไหมขายไม่ออกมันต้องขนกลับขนกลับมามันเออว่ามันถูก
อืม ครับผม ขอจับมือคุณตาหน่อยครับ โอ้ เยี่ยมจริงๆครับผู้ชมครับ เยี่ยมจริงๆ ผมชอบคำพูดนี้มากๆเลย
เออ
ใจเขาใจเรา
ใจเขาใจเราให้กำไรกำไร
แล้วและที่สำคัญคือคุณตาไปดูราคาวัวมาแล้ว
ต้องไปดูราคาก่อน
คือถ้าคุณจะขายวัวน่ะคุณขับรถไปดูที่ตลาดหน่อย
เออ เออที่ตลาดตลาดนัดก่อน
อ่า ว่าเขาขายกันเท่าไหร่
เออ มาเปรียบเทียบก่อนของเรา
อ๋อ
ต้องไปถามว่านี่มันเท่าไหร่ครับเราเขาไม่ได้ว่าอะไรหรอกเขาไม่รู้ว่าเราเราต้องไปถามนึกว่าเราไปซื้อ
แล้ว ครับผม
ก็ถามว่านี่ราคาเท่าไหร่ครับงั้นนะโอ้เท่านั้นเท่านั้นคุณตาจะเอาเดี๋ยวผมลดให้ก็ก็คุยกันไปใช่ไหม
อื ม ครับผม
หรือก็มันตลาดนั้นมันเป็นพันเกือบร้อยสี่ห้าร้อยตัวอยู่มาเลยถ้าก็เดินดูอะ
อ๋อ
ต้องสืบราคานะ
คือคือเขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้
เขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้
โอ้ เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
เออ
เราเจอ
ไม่ใช่ว่าเราจะเอาอย่างเดียว
อืม
บางคนจะเอาอย่างเดียวมันไม่ใช่
ครับผม
ต้องให้เขาอยู่ได้ด้วย
โอ้ โอเคครับผู้ชมครับ
เออ
คุณตาครับ คุณตาเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
มันแล้วมันแล้วแต่เราจังหวะเราซื้อได้
แล้วแต่จังหวะ
แล้วแต่เราซื้อได้พันอะไรก็แล้วแต่ก็ราคาถูกใจ
อ๋อ
ถูกใจตัวไหนพอเราราคามันถูกใจแบบนี้เอาเลยไม่ว่าพันอะไรก็แล้วแต่
เลี้ยงได้หมดเลย
อย่างไรทั้งหมดอย่าไปเลือกมัน
ขอ ขอให้ราคาถูกใจ
ขอให้ราคาถูกใจเราเออใช้ได้เลยไม่ต้อง
อ๋อ ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นต้องเลือก
ครับผม โอ้ เยี่ยมเลยผู้ชมครับ คุณตาเขาบอกว่าขอให้ราคาถูกใจ จะเป็นพันธุ์อะไรก็เลี้ยงได้
อืม
มีตัวไหนที่คุณตาซื้อมาราคาถูกใจมากๆไหมครับ
อุ้ยมันทุกตัวแหละ
ทุกตัวเลย
อืมทุกตัวแหละ
อย่างเช่นตัวสีแดงนี้ราคาเท่าไหร่คุณตา
แต่ แต่ตัวนี้มันตอนนั้นซื้อมาสามหมื่นเอ้ยซื้อมาสองตัวหกหมื่นสี่
หกหมื่นสี่
แต่คู่ของมันขายไปแล้ว
อ๋อ
ซื้อมาตอนแพง
ซื้อมาตอนแพง
พอซื้อมาโดนเขาไอ้นั้นโดนโดนหลอกโดนหลอก
ทำไมถึงว่าโดนหลอกครับ
วัวมันยืนอย่างเงี้ยเราไม่รู้ใช่ไหม
ครับ
แต่มดลูกมันทะลักไง
อ๋อ อ
โดนหลอกโดนคนแก่หลอกไปขอได้คืนสี่สี่พัน
สี่พัน หมดลูกทะลักอ
มันนอืนแล้วหมดลูกทะลักนั่น
ม ครับผม
นั่นนะคู่คู่มันคู่กับไอ้ตัว
คู่คู่สีขาว
คู่กับไอ้ขาวตัวแดงอย่างนี้แหละแต่
ครับผม
ตัวใหญ่เหมือนอย่างนี้แหละแต่ หมดลูกพอมันนอนหมดลูกทะลักออกมาโอ้ตายฮะกูเจอืคนแก่หลอกแล้วตอนนั้นมันยืนใช่ไหมไปถามแกบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ได้ไงเรื่องอยู่ในเรื่องตัวเองไม่จะไม่รู้ไม่ใช่
อ ม ครับผม ครับผม
ผมไม่เอาคืนเอาได้สี่พัน
อ๋อ
ที่แรกหมอจะเอาไปคืนแล้วนี่เอาสงสารแกเอา เรา
คุยกันเนี่ย
มา คุยกัน
อ๋อ
วัวอ้วนๆมาแหละผมไม่เอา
ทำไมคุณตา
ผมเอามาเลี้ยงทีนี้มันจะผอม
เพราะ
พอวัวเขาให้กินหัวอาหารมา
อ๋อ
อย่าไปเล่นเลย
ครับผม
<laughs> ขอโทษทีอย่าพอเห็นวัวอ้วนๆเออนั่นพวกที่เขาเอาไปเอาเชือดเอาเนื้อนะโอเค
อ๋อ
ที่เราซื้อมาเลี้ยงอย่าไปซื้อเอาวัวอ้วน อย่าไปเชื่อใครเห็นวัวสวยๆอ้วนๆซื้อมา เนี่ยมีแต่ตายจะตายก็ตาย <laughs> ตายอย่างเดียวผสมไม่ติด
อืม
ผสมไม่ติดเขาผสมมาแล้วผสมไม่ติดโดนหลอกมา
ครับผม
โดนหลอกเขาผสมมาแล้วแล้วคนนึกอ้วนอ้วนอ้วนวัวมันอ้วนผสมยาก
อืม ครับผม
ที่เขาผสมไม่ติดแล้วจนเขาเอามาขายให้เราเห็นเห็นอ้วนสวยโอ้ยสุดยอดเลยอย่างงี้ก็ยกสุดยอดสวยซื้อมาเออเฮ้ยแท้แท้จริงไม่ใช่
อ๋อ จนมาคุณคุณให้อ้วนเนาะ อ๋อ <laughs> ผสมไม่ติด
ไม่ผสมไม่ติด
คุณตาก็เลยว่าอย่าซื้อ
อย่าซื้อ
เพราะคุณตาไม่ซื้อแน่นอน
ไม่ซื้อแน่นอนพวกอ้วนผมเอาตัวผอม
ทำไมคุณตา
ผอมๆมาเดี๋ยวมันพอมันเริ่มบุญมามาฉีดยาสักสองเข็ม
อ๋อ
บำรุงเข็มหนึ่ง
ครับผม
พยาธิเข็มหนึ่ง
ครับ
พอมันเริ่มอ้วนเริ่มอ้วนนิดหน่อยปุ๊บมันจะมันจะหาตัวผู้
อืม
หาตัวผู้ติดพอใส่ปุ๊บติดเลย
อันนี้คือข้อดีของวัวผอม
ข้อดีของวัวที่ผมเลี้ยงมา
ครับผม
อย่าไปเอาตัวอ้วนมาขอโทษอย่า
อันนี้ ประสบการณ์ที่อยากจะแนะนำเนาะ
โอ้ย <laughs> ครับ
โอเค
อย่าเลยอย่าเล่นอย่าเล่นนั่นผมซื้อมาลากเชือกจะไม่ไม่ไม่ไหวอะตัวนั้นอ่ะ
ครับ ตัวไหนคุณตา
ไอ้ตัวนั้นอ่ะ ทุกวันอ้วนไปไหม
ไอตัวนี้นะฮะ
เออตัวนั้นโอ้ยผม
อ๋อ ตอนซื้อมาลากเชือกไม่ไหวเลย
ลากเชือกจะไม่ไหว
<laughs> คุณตาฉีดยาถ่ายพยาธิยาบำรุง
เอ้า ฉีดยาถ่ายพยาธิกับอะไรฉีด
ยาบำรุง
ยำรุง
แค่นั้น
สองเข็ม
อืมตอนนี้ท้องแล้วหรือยังครับ
ของแล้ว
โอ้ เยี่ยมเลย
ได้เดือนหนึ่งแล้ว
อ๋
<laughs> ผมซื้อมานี่ดึกข้ามเดือนที่สาม
อ คุณตาซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ซื้อมาหมื่นสอง
โอ้ ราคาเหมือนได้ฟรีนะคุณตาเนาะ
เอาจริงเลยเลย
โอ้
จนหน่อยร้องพวกนั้นร้องโอ้ โอ้ไง ไม่ใช่บางทุงซีซุมาจะซื้อมีเงินก็จริงอยู่แต่เราต้อง
เลือกหน่อย
เลือกน้อยเงินไม่ใช่หาง่าย
ครับผม อืม โอเคครับ ตาครับวัวราคาถูกเนี่ย ตารู้สึกเดือดร้อนไหม
ไม่เดือดร้อน
ทำไมครับคุณตา
สักวันหนึ่งเดี๋ยวมันก็ขึ้นเราอย่าไปเดือดร้อนมันปล่อยมันก็ เหมือนตอนนั้นเคยเคยถูกถูกใช่ไหมล่ะ
ครับผม
ถูกมาไม่เท่าไหร่มาตอนมันขึ้นก็ขึ้นปุ๊บบับ
อ
มันก็ได้ราคาดี
ืม แสดงว่าถ้าเกิดว่าคนเลี้ยงวัวเข้าใจธรรมชาติเนาะ
เออ เออเราต้องทำใจด้วยอย่าอย่าไปอย่าไปกังวลมัน
อืม อย่าไปอยากขายได้ราคาแพงอย่างเดียว
อย่าอย่าเออ
อ
อย่าไปอยากได้ราคา
ืม
ให้ไหนพอราคาเราพอเราปล่อยแล้วก็ปล่อยไป
ครับผม
ถ้าถ้ามันล้นมือโอ้ยตัวนั้นมันเป็นมีปัญหาอย่างงี้งั้นเออโอเคเอาปล่อยไป
ก็ก็ปล่อยออกไปเหมือนที่คุณตายอมขาดทุนเนาะ
เออ ยอมขาดทุน
ไม่ใช่เลี้ยงวัวจะมีกำไรอย่างเดียวเนาะ
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่จะเอากำไรอย่างเดียวมันไม่ใช่คือเราเลี้ยงโดยมีความสุข
อืม โอ้ผมชอบคำพูดนี้เลยตาครับวัวที่เป็นตำหนิหางดอก หน้าด่างอะไรเงี้ยคุณตาว่ามันเลี้ยงได้ไหม
มันได้ทั้งหมดเลยเราเลี้ยงให้มันอ้วนให้ราคาเราดีเราก็ขายไปเออแค่นั้น
อ๋อ
ราคาที่เราพอใจเราเราเลี้ยงไปเออเนาะโอ้คนเดี๋ยวนี้ก็ไม่เลือกแล้วว่าไอ้วัวนมห้านมหกมันไม่ใช่แล้ว
อืม
มันไม่ใช่แล้วใครจะเลี้ยงให้มันอ้วนก็ให้ราคาก็ขายไป
มันเป็น ครับผม
เขาต้องการเนื้อ
ครับ
เออ
คนที่มากำหนดงั้นคืออยากจะตัดราคาเราวัวเรา
อาจจะตัดราคาวัวเรามันมาตีอาเทจริงมันตีเอา
อืม ไม่มีใครชมเพื่อซื้อเนาะ
ไม่มีใครชมเพื่อซื้อเขาตีเอา
ครับผมวัวของคุณตานี่ก็คือปล่อยข้างนอกด้วย
เราต้องเอาไปผูกข้างนอกด้วย
ทำไมครับคุณตา
อย่าอย่าอย่าให้มันอยู่แต่ในคอกวัวมันไม่ได้ออกแรง
อืม
มันไม่ได้ออกแรง วัวที่เขาเห็นเขาขังอยู่ในคอกบางคนขังตลอดปีตลอดชาติมันไม่ดีบางคนนั้นเลี้ยงเลี้ยงไม่ค่อยมีประสบการณ์
อืม
คือว่าอาทิตย์หน่อยอาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยออกสองครั้ง
สองครั้งเพื่อให้วัวได้เดินเดิน
เพื่อให้มันได้เดินได้ออกกำลังกาย
ครับผม
เออ ไม่ใช่ว่ากูจะผูกในคอกก็ผูกไว้ฮะกูอยู่ในคอกก็อยู่ในคอกมีอาหารให้กินอาหารการกินเขามีเงินคนมีเงินเยอะ
อืม ครับผม
เขามีเงินเขาเลี้ยงยังไงก็ได้อันแท้จริงไม่ใช่
อืม ครับผม
มันต้องเอาไว้ข้างนอก
ครับผม
เอาออกข้างนอกด้วยสักอาทิตย์หนึ่งสองครั้งยังดี
อาทิตย์หนึ่งสองครั้ง
เออมาผูกล่ามให้มันกินมันได้กินหญ้ากินดินอยู่ข้างนอกเนี่ย
อืม ครับผม
คือมันเป็นมันเป็นวิตามิน
อ๋อ
มันมีวิตามิน
แสดงว่าคุณตาเจอเหตุการณ์มาแล้ว
อืม โอ้ยก็เลี้ยงมาตั้งแต่สมัย ไม่รู้สมัยไหนก็ว่า <laughs> นานมาแล้ว
นานมาแล้วเนาะ ไม่เคยขาดมือนะผู้ชมครับ
สามไม่ไม่ขาดเลยอ่ะ
อ๋อแสดงว่าถ้าเกิดว่าวัวอยู่ข้างนอกก็จะสุขภาพดีแข็งแรง
ใช่ใช่ใช่
กว่าวัวที่ยืนอยู่ในโรงนะคุณตาเนาะ
ใช่ใช่
ครับผม คุณตาครับแล้ววัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับ
เรื่องการเลี้ยงวัวอย่าไปทำให้มันเคยเคยตัว
ทำไมครับคุณตา
ให้มันกินธรรมชาตินี่แหละ ไม่ต้องไปให้มันกินหัวอาหารหัวเหินเดี๋ยวมันจะรออย่างเดียวมันจะกินหัวอาหารอย่างเดียวหญ้ามันจะไม่กิน แล้ววัวตัวนั้นอ่ะพอเราให้มันกินหัวอาหารหัวอาหาร พอเรา พอดีหาหาอาหารไม่มีเราก็วัวมันก็ผอม
อ๋อ
เออ อย่างนี้ดีกว่า
ครับผม
เลี้ยงแบบธรรมชาติ
ก็คือหลักการก็คืออย่าฝึก
ให้มันกินยาธรรมชาติกินความกินอะไรนี่หน่อยเห็นของผมอ้วนๆเนี่ยไปดูที่อื่นไม่มีอ้วนงี้หรอก
คือคุณตาเนี่ยเน้นหลักคือฟางกับหญ้า
<laughs> ฟางกับหญ้านั่นแหละ
ไม่เคยฝึกให้กินหัวอาหาร
ไม่ให้กิน
ไม่จำเป็น
เดี๋ยวไป ไม่จำเป็น
ทำไมครับคุณตา
ถ้าเราไม่มีอ่ะถ้าเราไม่มีเงินซื้อหัวอาหารให้มันกินอ่ะตัวเจ้าของจะไม่มีกินอ่ะ
โอ้คำพูดนี้ดีครับผู้ชมครับ
เออเออ
คำพูดนี้ดีเลยเรื่องจริงเลยนะนะ
เออ เรื่องจริงไอ้เราจะหาไม่กินไม่มีจะไปซื้อหัวอาหารให้วัวอีกอ่ะและทุกวันวัวก็ถูกด้วย
ครับผม
เออ
สุดท้ายนี้นะครับอยากให้คุณตาฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราต้องทำไงบ้างครับ
อ๋อ คือว่าการเลี้ยงวัว ถ้าเราเลี้ยงดีอ่ะ ดีจริงๆไม่ต้องให้มันไปกินหัวอาหารหรอก
ครับผม
คนเราหาใส่ปากใส่ท้องลำบากอยู่แล้วจะจะไปืซื้อหัวอาหารมากินไม่อย่าไปทำให้มันเคยตัว
อ ม ครับผม
ถ้ามันไม่มันมันไม่มีหัวอาหารมันก็ไม่จะไม่กินหญ้า มันรออย่างเดียว
อืม รอแต่หัวอาหารเนาะ
เอออย่าอย่าไปอย่าไปทำให้มันเคยตัว
โอ้ อย่าไม่อย่าทำให้มันเคยตัวเนาะ
เออเห็นไหมไอ้บางที่เราเคยตัดหญ้า เห็นแบกถุงปุ๋ยไหม
ครับผม
พอเห็นแต่ถุงปุ๋ยเราแบกมันเมื่อ
มันรอกินแล้ว
รอแล้ว
เออ ใช่ใช่
ไม่กินหญ้าเลยอย่าไปทำแบบนั้นมันมันเสียวัววัวผมไม่มีผอม
ครับผม โอ
ผมให้กินอย่างนี้แห้ละ
โอเคครับ
ธรรมชาติ
ครับผม สุดท้ายนี้ก็
เอออย่าอย่าอย่าไปเชื่อตัวเองดีกว่าอย่าไปเชื่อคนอื่น
ครับผม